นะ
ค่ะ
ไปเรื่องอื่น
อ่ะปล่อยให้ที่ปรึกษาเขาตอบโต้ดีกว่า <chuckles> แต่จริงๆที่ปรึกษาไม่ได้มีหน้าที่ตอบโต้นะ
อา
<laughs> ที่ปรึกษาก็มีหน้าที่คำปรึกษานั่นแหละ
เดี๋ยวจะได้เห็น ตอนเนี้ย ตอนนี้คือเมื่อก่อนยังไม่เต็มปากเต็มคำไงใช่ไหม โต้ใน Social บ้างบางประเด็นตอนเนี้ยมาเถอะมาเถอะนะฉันมีตำแหน่งแล้วนะเออนะ <chuckles>
ให้ที่ปรึกษาเขาทำหน้าที่ของเขาดีกว่าว่าถ้าหากว่าเจอสถานการณ์แบบนี้แบบนั้นเนี่ยเราควรจะมีท่าทีอย่างไรมีแนวทางอย่างไรนะคะเมื่อวานนี้คุณแพทองธารก็ได้ลงนามในคำสั่งสำนักนายกแต่งตั้งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี2คนนะคะมีคุณธีรพงษ์วงศ์ศิววิลาสและก็คุณณัฐวุฒิใสเกื้อค่ะ
อานะ พูดถึงณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ยนะหลายคนก็ยังจำภาพนี้ได้ นะครับ ติดใจเลยติดใจติดตาเป็นสัญลักษณ์ที่จะทำให้คนจดจำณัฐวุฒิไปได้เลยนะ ตอน สมัยเป็นรัฐมนตรีคุณณัฐวุฒิเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ใช่ไหม เนี่ยแล้วก็ตอบคำถามนักข่าวกระทรวงพาณิชย์เนี่ยภาพนี้นี่ถูกผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะถูกใช้กัน โอ้หลาย หลายครั้งมากนะ เดี๋ยวไปเอาสักหน่อยหนึ่งนะเผื่อว่าฟื้นความทรงจำกับคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อหน่อยหนึ่ง
ท่านคะคือกระทรวงพาณิชย์นี่รับจำนำมา3ขอบแล้วเนี่ยจะบอกว่าขายรับจำนำมาจ่ายเงินไปแล้วก็ขายไปโดยไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะ โดยไม่รู้ว่ายังไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะ3โครงการแล้วนะคะ
คือตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้มาจบกันเป็นปีๆนะครับคือมันไม่ได้หมายความ
ทำไมเราไม่พูดความจริงว่าไอ้ข้าวที่อยู่ในสต็อกราคามันจะต้องต่ำลงไปอีกอ่ะ ข้อเท็จจริงมันคือจะต่ำลงไปอีกไหนจะเสียค่าเก็บค่านู่นค่านี่อีกมันไม่มีทางที่จะสูงไปกว่าราคารับจำนำได้มันไม่มีทางที่จะขายได้800เหรียญนะคะ
คือถ้าเราจะไปเทียบว่าข้าวเก็บเอาไว้แล้วราคามันก็ต้องตกไปตลอดเวลามันไม่มีทางจะได้ตัวเลขนั้นตัวเลขนี้เนี่ยมันก็อาจจะเกิดตัวเลขใหม่ที่ท่านไปคำนวณเองขึ้นมาอีก
อย่างนี้ถ้ากับว่าสสคถ้าหยิบยกตรงนี้ไปแจ้งมุดดีแล้วทางมุดดีก็จะว่ายังไงในเมื่อทางเราเองก็ยังชี้แจงไม่ชัดเจนเลยอาจารย์
คือเราก็ยังไม่ทราบว่าสสคเนี่ยนะท่านจะมี ข้อมูลอะไรอย่างไรบ้างนะครับในการที่จะชี้แจงกับมูดี้
ท่านคะงั้นตอนนี้เราสรุปว่าอะไรคะสรุปว่ามีการขาดทุนแต่ยังไม่มีตัวเลขเป็นทางการหรือว่าไงคะ
ครับ
ท่านคะขออนุญาตค่ะเราโทษนะเราขายข้าวไปแล้วกี่ตันคะและเราเหลือสต็อกกี่ตันคะ
ในรายงานท่าน เดี๋ยวให้ทาง ชี้แจง
ท่านเรียนถามจริงๆเลยนะ ที่หายไป 2-3 วันเนี่ยแล้วบอกว่าไปซุ่มทำข้อมูลเนี่ยทำข้อมูลอะไรเหรอคะเพราะมาชี้แจงแล้วหนูไม่เห็นมีข้อมูลอะไรใหม่เลยแล้วมันไม่ได้อะไรเลยอะ
ถามนี่เหนื่อยไหมเนี่ย
แบบแถมมาแถลงข่าวช้าอีกอะแล้วก็บอกว่าทำข้อมูลอะ
ถามนี่เหนื่อยไหมเนี่ย ถามนี่เหนื่อยบ้างไหมเนี่ย
ท่านกระทรวงพาณิชย์เป็นจำเลยสังคมแล้วนะท่านพวกผมก็โดนเหมือนกันเนี่ยว่าก็นักข่าวพาณิชย์ทำอะไรอยู่ตามก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
ท่าน
แล้ววันนี้ออกมาก็ไม่ชัดเจน
อย่างนี้ครับผม
แค่ถามว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ขาดทุนไปเท่าไหร่ถ้าบอกว่ามันมีประโยชน์ได้ทำไมตอบไม่ได้ว่ามันขาดทุนไปเท่าไหร่อะคะท่านทำไมมันยากนะคะตอนอนุมัติงบประมาณเห็นแบบง่ายจังเลยอะแค่ถามว่าขาดทุนเท่าไหร่เองทำไมโยนไปโยนมาแล้วมานั่งกันตั้ง 4-5 คน 4-5 ท่านอะเป็นผู้ใช้เงินโดยตรงเป็นผู้เกี่ยวข้องกับโครงการโดยตรงทำไมตอบประชาชนไม่ได้อะคะ
เป็นคลิปที่ต้องบอกว่าเป็น คลาสสิกมากเลยนะการตอบคำแล้วก็ หลายคนบอกพอดูคลิปไหนอยากเห็นหน้า พี่นักข่าวกระทรวงพาณิชย์เหลือเกินนะถามรัวปับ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 ชนิดณัฐวุฒิแบบว่า กินกินอากาศในน้ำอะเพราะน้ำหมดไปนานแล้วแก้วนิดเดียวเองเนี่ยนะโอ้อันนี้เป็น ผลงานที่หลายคนจดจำนะของท่านที่ปรึกษาคนใหม่ของ ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับอืม
<chuckles> ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเอาประสบการณ์นี้ในการมาเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณแพทองธารหรือเปล่านะ
การรับมือคำถาม
เพราะว่ายังนึกไม่ออกว่า
การรับมือการตอบคำถามสื่ออะไรอย่างเงี้ย
ว่านึกไม่ออกว่า คุณณัฐวุฒิจะมาเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณแพทองธารในเรื่อง อะไรได้บ้าง เพราะอย่างดูจากคุณธีรพงษ์เนี่ยนะคะคุณธีรพงษ์วงศ์ศิววิลาศเนี่ย
อืม
ถ้าดูจากประสบการณ์ในการทำงานคนนี้เป็นลูกหม้อของสำนักเลขาครม.เลยนะคะ เริ่มรับราชการในตำแหน่งนิติกร3จากนั้นก็เติบโตในหน้าที่ราชการแล้วก็มีตำแหน่งสำคัญนะเป็นผู้อำนวยการสำนักพัฒนายุทธศาสตร์และติดตามนโยบายพิเศษผู้อำนวยการสำนักวิเคราะห์เรื่องเสนอครม.เคยเป็นที่ปรึกษาประจำสำนักเลขาธิการครม.นักวิเคราะห์นโยบายปี58เคยเป็นรองเลขาครม.ก่อนที่ปี62ก็จะขึ้นเป็นเลขาธิการครม.ปี64ก็โยกเป็นที่ปรึกษานายกฝ่ายข้าราชการประจำสำนักเลขาธิการนายกก็คือเรียกว่าเป็นลูกหม้อแหละเติบโตมาในเส้นทางนี้
อืม อืมๆ
นะคะแต่สำหรับคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ยนะคะ ก็ เท่าที่เราทราบนะคะ เห็นกันอยู่เนี่ย เอาล่ะ ก็ อยู่ในพรรคเพื่อไทยมาอย่างยาวนานนะคะ แล้วก็เป็นคณะทำงาน ของพรรคไทยรักไทย เป็นสสไทยรักไทย เป็นแกนนำนปช. เคยเป็นโฆษกประจำสำนักนายกด้วย แล้วก็มีประสบการณ์ เรื่องของการถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองจากคดียุบพรรคไทยรักไทย ต่อมาก็มาเป็นผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยใช่ไหม ในยุคของยุคล่าสุดของพรรคเพื่อไทย
อืมใช่ๆ
และหลังจากที่พรรคเพื่อไทยกับรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐจับมือกันตั้งรัฐบาล คุณณัฐวุฒิก็ประกาศยุติบทบาท นะคะ เพราะว่าเหมือนกับรับไม่ได้กับการที่3 พรรคนี้จะมาจับมือด้วยกัน
อืม อืม
และหลังจากนั้นก็ไปทำธุรกิจร้านอาหารปักใต้ที่เมืองนนท์ เนี่ยก็ยังนึกถึงประสบการณ์ว่า เอ๊ะประสบการณ์ของคุณณัฐวุฒิเนี่ยในการมาเป็นที่ปรึกษาของนายกแพทองธารเนี่ยจะเข้ามาปรึกษาให้คำปรึกษาเรื่องอะไรบ้าง
อืม อีกอันหนึ่ง อีกประสบการณ์หนึ่งเป็นนักโต้วาที นักโต้วาทีชั้นแนวหน้านะอาจจะมาตอบโต้กับพวกนักข่าวที่ชอบถามนู่นถามนี่ถามนั่นหรือพวกฝ่ายค้านพวก นักจัดรายการที่ชอบแซะนายกอันโน้นอย่างงี้ได้อะนะเออก็
เขามีคนช่วยทำอยู่แล้ว
นะคือ
ไม่ต้องหรอก
โอ้
ระดับมาเป็นที่ปรึกษาของนายกอะไม่ต้องลงไปทำอะไรแบบนี้
คือ
ที่ปรึกษาของนายกนี่ไปทำอย่างอื่นที่แบบ เรื่องการตอบโต้เนี่ยเขามีคนช่วยตอบเยอะ
อาจจะไม่จี๊ดจ๊าดไม่แซ่บเท่าไรคือเรื่องคุณธีรพงษ์อันเนี้ยไม่มีปัญหาหมายถึงว่าโดยประสบการณ์ที่คุณหญิงอ่านมานะเขาก็โอเคแหละระดับราชการรับราชการมา จนขนาดเนี้ยอันนี้ไม่ใช่ปัญหาแต่คุณณัฐวุฒิเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาคือเข้าใจได้นะเขาอาจจะเป็นเรื่องตอบแทนเรื่องอะไรกันไป นะพอเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้อำนวยการ ครอบครัวเพื่อไทยตอนช่วงหาเสียงก็เดินติดตามไปปราศรัยกันไปนะ และนี่คนนี้เป็น idol ของคุณเศรษฐาทวีสินนะคุณจำได้เปล่า คุณเศรษฐาบอกว่าเนี่ยคือ idol ทางการเมืองของเขา ณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ย
เหรอ
ใช่ เพราะว่าคุณเศรษฐาเนี่ยไม่พูดไม่เก่งไงณัฐวุฒิไปสอนเรื่องปราศรัยอะไรให้เนี่ย คุณเศรษฐาบอกโอ้โฮเนี่ยคือ idol ของผมเลยทางการเมือง นะเออ ไปแล้วคนนะ
ค่ะ
ผู้ชื่นชอบไปแล้วตอนนี้
เคารพธงชาติ
ตัว idol มาเป็นที่ปรึกษานายกต่อไป
อืม